That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops. Drop top. Drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม เล่นสู้คนอื่นไม่ได้ ไอ ดีไม่โหด เรามีทางแก้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี by TALAY-TALAI ซื้อขาย ไอ ดี ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
Okay.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผม TALAY-TALAI อีกแล้วก็วันนี้มารีวิวค่าพลังเป็นอาร์เซนอลก่อนนะครับ วันจันทร์นี้มาก็มา ไม่ต้องรีรอครับ คลิปเรารวดเร็วทันใจอาร์เซนอล ปีแอร์ เก้าสิบหก เลยนะ ตัวนี้โหเยอะมากพลังแล้วก็ค่าพลังดีนะครับ ไม่แย่เลย แล้วก็ถามตรงๆว่า ปีแอร์มันเก่งไหมมันเก่งอยู่แล้วนะ เออ ตัวนี้ เร็วคมเลี้ยงดีก็จ้าบแล้วมีมงมาอีกนะครับ ก็ถือว่าผ่านตัวนี้เปิดได้ดีใจได้เลย อืม เรโน่ครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าฟอร์มกลางๆนะครับ ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีจนเกินไปนะครับ แต่ทำมาก็ถามตรงๆเลยดูตรงนี้ผมว่าสู้โอบลักวันนี้ไม่ได้นะ เออ แต่ถ้าใครเปิดไม่ได้โอบลักแล้วเปิดได้เรโน่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เออ โกในภาคนี้มันมีโอบลักตัวหนึ่งอะที่เด่นๆเลย เออ อลิซงอลิซอน เดเคอาร์ก็เหนียวนะครับ แต่เรโน่ไม่ได้แย่ โอเค เอาแค่นี้เลย <laughs> วิลเลียมในชุดอาร์เซนอลว่ะ โอ้โห stat ดีด้วยนะครับ เก้าสิบสี่ เลยนะ ถือว่าเยอะนะสำหรับวิลเลียมอ่ะ เออ พลังโคตรดีอ่ะ เออ เร็ว เลี้ยงบอลดี เก้าสิบ up หมด ส่งดี โอ้โห ดู passing คืออะไรมันดูดีไปหมดนะครับ กับวิลเลียม และฟอร์มดีจริงๆนะครับ ปีนี้ ถือว่า top form กับอาร์เซนอลมากๆเลยนะครับ ก็ ถือว่าตอบโจทย์ ดีใจกับแฟนปืนใหญ่ด้วย อ่า ลากาผม ตัวนี้ยิงมากสุดในของอาร์เซนอลนะครับ ก็ เก้าสิบห้า เลยนะ เฮ้ยเจ้าลากา เก้าสิบห้า ว่ะ ยังเดือด เยอะนะ เร็วไม่มากแต่เลี้ยงดีมาก แล้วก็คมมากด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คม รอจบอย่างเดียวอะเออ รอจบสกอร์อย่างเดียวตัวเนี้ย สไตล์เขาอะเซบายอสถือว่าตัวนี้ก็น่าใช้ในอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับ ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพราะมี speed ต้นที่ดีมาก ความเร็วอาจจะช้าเหมือนเดิม แต่ speed ต้น เก้าสิบ คือดีมาก ส่งสั้นส่งไกล เก้าสิบ บวกคือจ๊าบ เออ คือจ๊าบ แล้วก็การเลี้ยงบอลไม่ได้แย่นะครับ ยิงแรงด้วยนะ ตัวนี้เซบายอส ถือว่าน่าใช้อ่ะ เออ ทำไมอาร์เซนอลดูน่าใช้วะแต่ละตัว เบเยริน ตัวนี้คือไว้หนวดไว้เขาเท่ชิบหายเลยว่ะเพื่อน เอ้ย โอ้โห อย่างจ้าบอะครับ ไว้หนวดไว้เขาโอ้โห อย่างเฟี้ยว stat ในเกมเร็วมากนะครับ แล้วก็ส่งไกลดี เลี้ยงบอลดีก็จ้าบแล้วแบ็กอะเออ คุณจะให้มันทำต้องทำอะไรอีกอะแบ็กวิ่งขึ้นวิ่งลงก็จ้าบแล้ว stamina เก้าสิบสองเนี่ย เออ กาเบรียลมากันเยสครับผม ตัวนี้ก็กองหลังตัวใหม่ของอาร์เซนอล ถามว่า stat ดีไหมผมว่าเกมรับยังกลางๆอยู่นะ แล้วก็ความเร็วไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็ถ้าใครชอบก็ใช้ได้อยู่ แบทแลนไนตัวนี้ก็สารพัดประโยชน์ รวมๆก็ดี อ่า เอาง่ายๆก็ใช้ได้ <laughs> เจอกันโคตรสั้นเลยครับ
โอวิริยาทำไมคนถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณในใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำไมทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง